ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุพรรษาใจอารีอยู่โรงเรียนวัดถ้ำเทียนถวายนะคะ ชื่อคุณครูเอค่ะ สอนอยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะ
ค่ะ จากการที่ได้มาเยี่ยมนะคะปฐมวัยในครั้งที่แล้วนะคะ ก็ตอนนั้นได้เห็นเด็กๆนะคะกำลังตากลูกเป็ดน้ำใช่ไหมคะคุณครูเอ
ค่ะ วันนั้นนะคะ ลูกเป็ดน้ำคือที่โรงเรียนของเราคือต้นข้างหลังอะค่ะ มันจะมีอยู่แล้ว แต่บังเอิญว่าเวลาลูกสุกอะค่ะ มันก็จะหล่นเพ่นพ่านทำให้เด็กต้องมาทำความสะอาดทุกเช้า ก็เลยเกิดความคิดว่าลูกเป็ดน้ำนี้สามารถนำมาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็เลยเข้าไป หาความรู้ในอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าลูกนี้นะคะ มันเป็นลูกเป็ดน้ำที่สามารถ นำมาทำเป็นยาแล้วก็มีประโยชน์มากมาย ก็เลยให้เด็กระดมความคิดว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างก็เลยแปลมาเป็นรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ เด็กก็เลยสนใจอยากจะทำเป็นรูปสัตว์นะคะต่างๆ
ค่ะ
อย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็นรูป
รูปเต่าค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราสามารถปลูกต้นกระบองเพชรนะคะ เป็นกระถางต้นไม้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะเป็นกระบองเพชรแคคตัสก็ได้ค่ะ ปกติจะปลูกต้นไม้อื่นก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าที่ได้เลือกต้นแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรพวกนี้เพราะว่าใช้น้ำน้อย เวลารดน้ำลูกตีนเป็ดเนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ชื้น
ค่ะ แล้วก็เราใช้
ค่ะ
ทรายหรือว่าหินที่เป็นสีเนื่องจากเพื่อความสวยงามนะคะ
ใช่ค่ะ ประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ
เพราะว่าต้นแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรเนี่ยก็คืออยู่ในทรายอยู่ในหินได้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะมันจะทนทานกว่าพืชทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑารัตน์ ฤทธิโชตินะคะ ชื่อครูหนุ่ยสอนอยู่ชั้นอนุบาล2โรงเรียนวัดถ้ำเทียนถวายค่ะ
ค่ะ ของครูหนุ่ยนี่ก็เป็นเปลือกไข่ใช่ไหมคะครูหนุ่ย
ใช่ค่ะ เปลือกค่ะ ไม่ใช่เปลือกไข่ค่ะ แผงไข่กระดาษค่ะ
แผงไข่กระดาษนะคะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะก็คือเราเอา ต้น ก็คือหัวหอมนะคะมาปลูกในแผงไข่นะคะ
หัวหอมค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราให้คุณครูอธิบายหน่อยว่าเราทำยังไง
สำหรับการปลูกนะคะ หัวหอมเนี่ยก็จะให้เด็กๆเนี่ยเอามาจากบ้านคนละอย่างน้อย10หัว เด็กๆก็เอามาทุกคนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนแผงไข่เนี่ยเป็นขยะที่ว่าเหลือใช้ที่โรงเรียนของเราในโรงอาหารนะคะ
ที่ของโรงอาหารนะคะ
ก็คือเก็บสะสมไว้อะค่ะ ขั้นตอนในการปลูกก็คือเอาแผงไข่มาซ้อนกัน5แผง แล้วก็ใช้ยางรัดมุมอะค่ะทุกมุม แล้วก็สำหรับอันนี้เป็นโครงการทดลองนะคะว่าต้นหอมมันจะเจริญเติบโตในอะไรได้ดีกว่ากันสำหรับแผงแรกนะคะก็คือปลูก หัวหอมในแผงไข่
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้รองอะไรข้างล่างอะค่ะไม่ได้ใส่อะไรเลย คือปลูกลงไป
เฉยๆนะคะ
เฉยๆนะคะ ส่วนแผงที่2ก็คือจะใส่
แผงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใส่กระดาษทิชชู่นะคะ รองอยู่ข้างล่าง แล้วก็แผงที่3ก็จะใช้ดินนะคะใส่ลงไปครึ่งหลุมอะค่ะครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แผงที่สี่ก็ใช้สำลีอะค่ะ
ค่ะ
รองที่
ก้นของหัวหอมนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับ เด็กๆก็มีหน้าที่รดน้ำเช้าเย็นนะคะทุกวัน
ซึ่งจากการทดลองเนี่ยเราพบว่าแบบไหนดีกว่ากันคะ
ใช้ดินเนี่ยค่ะมันงอกเร็วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แค่2 วันเองอะค่ะ
เรียนต้นแบบปฐมวัยนะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต4ซึ่งอยู่ในอำเภอสิชลนะคะ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสิชล1นะคะ ทางศึกษานิเทศนะคะดิฉันนางสาวฐานิริกจันทร์ นางชัชลีลิมโอภาสและนางสาวนิชาภาพิกุลหอมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ท่านผอ.รุณศรีรัตน์นะคะ แล้วก็คุณครูปฐมวัยทั้งสองท่านนะคะ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัยนะคะ ให้เด็กได้มีพัฒนาการที่สมวัยนะคะ ถึงแม้ว่าเด็กจะไม่ได้เรียนนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาแต่เด็กก็ยังสามารถพัฒนาตนเองนะคะ ให้มีพัฒนาการที่สมวัยตามเกณฑ์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ